สุกแล้วนะครับปลา ตัวใหญ่ๆนะครับ2ตัว หอมมาก นะครับ ควันฉุยเลย ทีนี้ผมจะราดซีฟู้ดลงไป สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ไปตกปลา
เผาปลานะครับเป็นปลาเก่านะครับเรามาดูกันครับว่าปลาเก่าของผมเป็นปลาอะไรนี่ครับแช่ช่องฟรีซเอาไว้ ในตาก็ยังใสอยู่นะครับยังไม่อ่อนตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วนะครับ อันนี้เป็นปลาเก่าที่น่าจะสัก <laughs> เป็นหลักเป็นเดือนแล้วล่ะครับแช่ฟรีซเอาไว้ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเผาปลาทับทิมนะครับผมเดี๋ยวต้องขอตัวออกไปซื้อตะไคร้ก่อนนะครับนี่ท้องปลาสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีเหงือกครับเอาเหงือกออกมันจะเก็บได้นาน
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ออกไปซื้อตะไคร้มานะครับ เป็นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าอันนี้เป็นเครื่องต้มยำโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเตรียมปลาเอาไว้ก่อนนะครับจะยัดทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในปลา2ตัวนะครับ
ใส่ข่าลงไปก่อน ยัดข่ายัดเข้าไปข้างในปลา ทีนี้ในตัวปลาก็จะมีทั้งข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ
ตัวใหญ่นะครับได้ปลา2ตัวแล้วนะครับ
ปลา2ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ8ขีด9ขีดครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆต่อไปนี้ก็คือการหุงข้าวแล้วนะครับ ก็มีหม้อข้าวน้อยอยู่นะครับ หม้อข้าวน้อย เสร็จแล้วก็ ตักครับ เสียบลงไป ตอนนี้ผมก็จะมาซาวข้าวนะครับล้างข้าวสักนิดนึง สำหรับใครที่หุงข้าวไม่เป็นนะครับหรือคนที่อยู่คนเดียวแบบผมนะครับแล้วพวกผู้ชายเราจะรู้ดีว่าพวกเราทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งจำเอาไว้เลยนะครับว่าข้อเดียวคือใส่น้ำ ให้ท่วมนิ้วข้อหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ไฟก็ได้ที่แล้วนะครับผม แต่ว่าไฟแรงไปนะครับ แรงไป ต้องกบไฟนิดนึง จะครอบเอาไว้ครับครอบเอาไว้เพื่อให้มันสุกเร็ว อย่างนี้เลยครับ
ไปครับเพื่อนๆเราไปดูว่าปลาสุกหรือยังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับปลา ตัวใหญ่ๆนะครับ2ตัว
ข้าวสุกแล้วปลาสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปเนาะ วันนี้ไม่มีส้มตำครับไม่มีส้มตำเพราะรู้สึกว่า กลัวกินไม่หมดนะครับเพราะว่าปลา2ตัวอันนี้เป็นซีฟู้ดสำเร็จรูปนะครับแบบขวด โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อปลากัน
คือตอนนี้เกล็ดมันกรอบค่อนข้างที่จะกรอบมากครับ
เพราะว่าผมย่างแบบคล้ายๆกับการอบไปด้วย
ใช้วิธีการครอบเพื่อให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับ
อุ้ยเนื้อยังร่อนอยู่นะครับเนื้อยังร่อนอยู่ถึงแม้มันจะเป็นปลาเก่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ
หอมมาก หอมแบบ หอมตะไคร้หอมใบมะกรูดแล้วก็หอมแบบ ข่าคือหอมเครื่องต้มยำมากครับเนี่ย นี่ครับ ควันฉุยเลย หอมสุดๆโอเคเดี๋ยวผมมาชิมให้ดูก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ขออนุญาตชิมแบบ ไม่ใส่อะไรก่อนนะไม่ลองแบบไม่จิ้มก่อน
ไม่คาวเลยครับ ร้อน
นี่ผมจะราดซีฟู้ดลงไป ราดซีฟู้ดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตักมาคำโตๆเลย ก็น่าจะร้อนนะคิดดูเพราะว่าเพิ่งออกมาจากเตาเมื่อกี้เลยนะครับควันยังฉุยอยู่เลยนะครับ ยังเป็นควันอยู่เลยนะครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นควันไหมนะแต่ที่แน่น้ำจิ้มหยดใส่มือผมละ จะเอาเข้าปากคำเดียวเลยก็กลัวมันร้อนนะเป่าเป่าเป่านิดนึงครับ โอเคพร้อมแล้วครับ จวด
สุดยอดมากแล้วมันก็ยังร้อนอยู่
สุดยอดจริงครับ กินกับข้าวครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบขวดแบบสำเร็จรูปก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเนาะสะดวก
ลดความคาวได้ด้วยนะครับเพราะว่าใส่ทั้งข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด ผมว่าเนื้อสัมผัสมันต่างจากปลานิลอยู่นะครับ
หอมกลิ่นตะไคร้ หอมกลิ่นใบมะกรูด
สุดยอดมาก นี่นะครับ ดูครับ คำโตๆฉ่ำๆเยิ้มๆ สุดยอดมาก เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ ใส่เครื่องต้มยำลงไปครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ อิ่มแล้วครับ เหลือตัวหนึ่งเต็มๆเลยอ่ะ ทุกทีจะกินหมด2ตัวนะครับ แต่รอบนี้ไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ไหวจริงๆ ของหวานนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงที่ผมปอกเอาไว้ อันนี้ น้ำดอกไม้สุกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ ใครที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะครับน้าตี๋อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็รับชมคลิปจนมาถึงตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ หรือยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อยากจะขอให้ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับผม ขอบคุณครับ